หวานใจสายแซบเปิดหกแฟนสาวแรปเปอร์สวยแซบที่สุดสาวๆแต่ละคนนั้นดีกรีไม่ธรรมดาบางคนเป็นถึงระดับนางเอกแต่บางคนไม่ใช่นางเอกแต่ก็แซบไม่แพ้กันจะมีสาวคนไหนกันบ้างและจะสวยกันขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า อันดับที่หก ปุมปุยพันธิพาแซบเล็กพริกขี้หนูจริงๆสำหรับภรรยาสาวของแรปเปอร์หนุ่มกวินดูวานที่มักจะออกมาอวดหุ่นแซบกันอยู่เสมอถึงแม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวจะอุ้มท้องอยู่ก็ตามแต่ก็ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรหรืออวดแฟชั่นสไตล์ไหนเจ้าตัวก็จะไม่ลืมที่จะพกดีกรีเซ็กซี่มาให้ชมแบบจัดหนักมากเลยจริงๆอันดับที่ห้า กรศิภูตาภรรยาสาวคนสวยของนักร้องแรปเปอร์เมืองไทยที่ทุกคนคุ้นหน้ากันเป็นอย่างดีอย่างหนุ่มเป้วงไม้ที่ได้แต่งงานกับสาวกรผู้ที่ทุกคนลงความเห็นว่าเธอนั้นทั้งสวยน่ารักครบเครื่องสมกับเป็นแม่ของลูกเป้มากถึงจะมีน้องแล้วแต่สาวกรยังคงความหุ่นแซ่บมากจนหลายๆคนต้องเข้ามาขอเคล็ดลับกันเลยทีเดียว อันดับที่สี่น้ำหวานเขมจิรานักแสดงสาวสุดแซ่บอย่างสาวน้ำหวานที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเธอคือแฟนสาวของแรปเปอร์ชื่อดังอย่างเดย์ไทเทเนียมที่ดูใจกันมาแล้วหลายปีแถมเป็นคู่ที่มีสีสันตลอดความสวยแซ่บของสาวน้ำหวานนั้นสะกดใจแฟนหนุ่มจนอยู่หมัดจนล่าสุดหนุ่มเดย์ก็ได้คุกเข่าขอสาวน้ำหวานแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมางานนี้สาวน้ำหวานก็เตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าสาวแล้วนั่นเอง อันดับที่สามนานาระบินาภรรยาแรปเปอร์ตัวแม่อย่างสาวนานาต้องประโยคนี้เลยผู้หญิงแซ่บๆต้องคู่กับผู้ชายแซ่บๆทำให้สาวนานาลงเอยด้วยการแต่งงานกับหนุ่มเวไทเทเนียมจนมีทายาทแฝดบีน่าบุ๊กลินและเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอีกหนึ่งครอบครัวแต่ที่พูดไม่ได้เลยก็คือความสวยของสาวนานาที่บอกได้เลยว่าตัวเล็กผิวน้ำผึ้งสวยคมสเปคสายฝอมากแม้จะเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วแต่ยังหุ่นเป๊ะอยู่เลย อันดับที่สองปรางกนรันสวยหล่อเหมาะสมกันมากถึงมากที่สุดสำหรับสาวปรางกนรันแฟนสาวสุดรักสุดหวงของโต้งทูพีแรปเปอร์ที่เก่งหล่อและฮอตเบอร์ต้นๆของเมืองไทยนอกจากสาวปรางจะทำให้ผู้หญิงหลายคนอิจฉาที่ได้ครองหัวใจหนุ่มโต้งหนุ่มๆทั้งประเทศก็คงคิดคล้ายกันที่คิดว่าโต้งเป็นผู้ชายที่โชคดีมากเพราะเขามีหวานใจที่ทั้งสวยเซ็กซี่แบบสาวปรางแถมยังเก่งความสามารถหลายด้านอีกด้วย อันดับที่หนึ่ง มากกี้ราศีถ้าสวยระดับนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยต้องภรรยาของหนุ่มป๊อกภัสรกรหรือป๊อกไมเซตทายาทเซ็นทรัลที่ผันตัวมาเดินสายแรปเปอร์แถมปังอีกด้วยทำหลายๆคนอิจฉาสุดๆเพราะท้ายที่สุดนั้นหนุ่มป๊อกก็สามารถเอาชนะใจนางเอกสาวสุดฮอตอย่างมากกี้ไปได้สำเร็จจนถึงขั้นแต่งงานมี baby ฝาแฝดอย่างน้องมีก้ามีย่าเรียกได้ว่าระดับนางเอกความสวยต้องยกให้เป็นที่หนึ่งกันเลยทีเดียว